อุ๊ย บังเอิญจัง จะกลับพอดีเลย จะไปไหนอ่ะ ให้คนสวน หล่อๆ คนนี้ไปส่งปะ จะไปล่าท้าผีบ้านกลางซอยที่บอกนะ
จะไปหาที่ใหม่
แน่ กลัวดิ ไม่กล้าไปก็บอก
เราไม่ได้ป๊อตเหมือนนายนะ บ้านนั้นเราไปมาแล้ว เห็นจะเจออะไรสักอย่างเลย สงสัยใครบางคนจะขี้โม้
เฮ้ย ไม่เจอได้ไงครับ เขาเจอกันทั้งซอยนะ คนก่งคนแก่ก็ไม่เว้น วิ่งกันมาถุงกับหลุดอ่ะ เห็นว่า มีห้อยหัว ทำปากฉีก แลบลิ้นยาวถึงนี่
อืม ทำอย่างกับไปเจอมาเอง
คนอย่างผมอะนะ ขับอ้อมทั้งนั้นแหละครับ เห็นแค่บ้านเลขที่ก็ฉี่เล็ดแล้ว เอานะ ไปกับเราเหอะ จะไปที่ไหนอ่ะ เดี๋ยวพาไปส่งถึงที่เลย
สภาพแบบนี้เนี่ยนะ เดินเอาถึงไวกว่ามั้ง
แค่จะหยอกเล่นเฉยๆ ไม่ได้ตั้งใจทำให้โกรธซะหน่อย คราวหน้าไม่แกล้งเรา เอางี้ เดี๋ยวเราพาไปกิน เมนูเด็ดประเทศไทยเป็นการไถ่โทษเลยอะ
ผัดกะเพราดิ อยู่นู่นกินเกือบทุกวันเลย